ดิน อยู่ใต้ดิน
บนผิวดินที่ไปหมดแล้ว แต่ที่ที่เรายังกู้อยู่ใต้ดิน
ใส่รถไปตรงสุวรรณภูมิแล้วแต่ว่าตอนแรกแผนเดิมมันจะเป็นอบินแต่ว่าอเขาบินรอบแล้ว แล้วมันมันไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่า
ไม่อยู่พื้นที่
ไปบ้านตัวเองมา
คือผม ดูดน้ำตรงนี้ได้ตลอดผมตั้งแต่ต้นตั้งแต่ตีสามผมก็ดูดมาตลอด
แต่มันวนมันวนวนเข้าระบบเครื่อง
ไม่ได้แต่ที่ใครเข้าไปฉีดโดนปุ๊บโดนเลยพี่ ถ้าเกิดอย่างนั้นขอต้องหา
ตอนนี้
เอ่อ
หัวหน้า